คณิตศาสตร์การเปรียบเทียบจำนวนนับ21-100ถึง100มาดูการเปรียบเทียบจำนวนนับ 2 1ถึง100กันนะครับไปดูตัวอย่างกันเลยครับ35กับ28เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบ30มากกว่า20แสดงว่า35มากกว่า28นะครับ28กับ32เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลัก10 20น้อยกว่า30 แสดงว่า28น้อยกว่า32นะครับ35กับ32เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลัก10มีเลขโดดในหลัก10เท่ากันคือ30เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักหน่วย2น้อยกว่า5แสดงว่า32น้อยกว่า35นั่นเองนะครับ28 32 35 เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะครับ35 32 28เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะครับ34 24ดูหลักสิบกันก่อนนะครับ30มากกว่า20แสดงว่า34มากกว่า24นะครับเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ 34มากกว่า24แบบนี้นะครับ33 41ดูหลักสิบกันก่อนนะครับ30น้อยกว่า40แสดงว่า33น้อยกว่า41เขียนโดยใช้สัญลักษณ์33น้อยกว่า41แบบนี้นะครับ43 42ดูที่หลักสิบกันก่อนนะครับ40สิ เท่ากับ40จะเห็นว่าเท่ากันดังนั้นไปดูอีกหลักหนึ่งคือหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับ3มากกว่า2แสดงว่า43มากกว่า42นั่นเองนะครับเขียนโดยใช้สัญลักษณ์43มากกว่า42แบบนี้นะครับการเปรียบเทียบจำนวน2หลักให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลัก10ก่อน ค่าของเลขโดดในหลักสิบเท่ากันจึงเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนะครับ